สวัสดีครับพวกเรา
PERSES สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างมาโชว์ในงานยิ่งใหญ่อลังการวันนี้
ครับผมก็ดีใจมากๆที่แบบว่าทาง Y Award แบบ ชวนพวกเรามาทั้งแบบพวกเราทั้งวิสเลยพวกเราก็แบบมีซ้อมแบบว่าเป็นช่วงเชื่อมใหม่ที่แบบเป็น
โชว์พิเศษ
พี่จังทำเพลงโชว์พิเศษที่พี่จังทำเพลงแล้วก็ปาล์มคิดท่านะครับ
ครับผม
ครับผม
ผมปาล์มกับเชียร์
กับเชียร์ครับ
ครับผม
เห็นว่าในโชว์มีแบบว่าพิเศษด้วยมีการโชว์ดาบโรงเรียนโชว์เป็นยัง่ไงบ้างยากง่ายขนาดไหน
ใช PERSES
เรียกว่าเราเรียนกระบี่กระบองมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ได้ใช้ skill เลยครับ
เราก็เลย
วิชานี้เรา
ผม
จ้วงแทง
มาใช้ครับ
ครับผม
ต้องแข่งที่ไปฝึกซ้อมนานไหมก่อนจะได้มาขึ้นโชว์นี้
ใช่
ประมาณ5 ครั้งประมาณซ้อมประมาณ5ครั้งครับผม
ประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์อะไรเงี้ยครับผมประมาณนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
เรียกว่าก็เตรียมโชว์พิเศษให้แฟนๆถามถึงเพลงใหม่ที่กำลังจะปล่อยนิด
ใช่
ครับผม
นึงค่ะอย่าฝืนเป็นยังไงบ้างมีพระเอกคนพิเศษ
อ่า
ครับผมก็ครั้งแรกกับการเป็นพระเอก
พระเอก
MV ของเพลง วงตัวเองก็ เขินๆนิดนึงครับผมแต่ก็ดีใจมากๆที่แบบได้ลองอะไรใหม่ๆบ้างครับผมก็ยังไงก็คิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะแบบฟังง่ายแล้วก็แบบน่าจะชอบได้ไม่ยากครับครับผม
แนวเพลงมันเป็นไปประมาณทางไหนคะ
โห
เศร้า
ถ้าที่ฟังดนตรีมามันก็แบบว่ามีความเศร้านะ
อืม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 
เศร้า เศร้ามากประมาณหนึ่ง
อืม
ค่ะอีกแล้ว
ครับผมโอเคแล้ว
ปีใหม่นี้เห็นว่าจะไปขึ้นบิ๊กเมาน์เทนก่อนใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างเตรียมโชว์พิเศษอะไรไปบ้างปีนี้
ครับก็สำหรับ Big Mountain จะบอกว่าเตรียมความสนุกไปแล้วกันครับผมแล้วไม่ก็คือเป็นโชว์ของ PERSES แหละครับแต่ว่าแน่นอนว่าสนุกกันแน่นอนเตรียมตัวเลยครับ
spoil ได้ไหมว่าพิเศษยังไงบ้างแบบทุกคนก็แบบตั้งตารอเลย
ว้าว
อื
อ่ะผมว่าห้ามพลาด
ม
อาจจะได้ฟังเพลงใหม่เป็นที่แรกหรือเปล่านะ
เออ เออ
เพราะว่าจริงๆวันนั้นนะคือก่อนเพลงปล่อยหนึ่งวัน
เออ
ใช่ซึ่งก็เป็นเวทีที่ก่อนที่จะปล่อยเพลงอะไรเงี้ยก็อาจจะมีเพลงใหม่แบบว่าร้องให้ทุกคนฟังที่เขาใหญ่ถ้าอยากฟังสดๆก็ต้องตามไปฟัง
อืม
แฟนๆรอดูนะว่าต้องได้ฟังเพลงใหม่แน่ๆ
กัน อันนี้แต่ก็ยังไม่ค่อยชัวร์นะครับ
ไม่เชื่อ
ไม่ sure
ปีใหม่มี plan แบบว่าจะไปชวนกันไปทำอะไรไหม
ชวนกันไปทำอะไรไม่น่ามีครับผมน่าจะแยก
น่าจะ
น่าจะแยกกันเที่ยวครับผม
ใช่ใช่
อยู่
มีแบบเตรียมของความพิเศษอะไรให้แฟนๆอีกไหมปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
โห
โอ้ยสำหรับปีหน้าคือจริงๆก็คือตอนนี้อัลบั้ม2ของพวกเราเพิ่งเดินทางมาถึงเพลงที่2เอง
อืม
ซึ่งเนี่ยมีเพลงอีกเยอะมากนี่คือโกหลักๆเลยของปีหน้าครับก็คือแบบว่าเราก็จะปล่อยเพลงออกมาให้ทุกคนได้แบบเต็มอิ่มเต็มหนำกันแน่นอนเพลงแบบหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์หลากหลาย
อืม
character หรือว่าพวกเราในตัวตนต่างๆตามคอนเซ็ปต์ของอัลบั้มที่2อะไรเงี้ยครับก็ฝากแฟนๆทุกคนแบบว่า นั่นแหละครับติดตามก็
สนุกแน่
ท่านให้มีเพลงน่ารักน้อยร่ำรวย 10 ล้านวิวด้วยนะคะ
อ๋อขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
ว่าสุดปังเลยนะเพลงนี้คน ไปถึง10 ล้านวิวได้
เป็นไงบ้างคะพี่กิต
ก็ สมปรารถนาครับเพราะว่าตอนแรกก็ขอไว้10 ล้านแต่ว่าจริงๆ100 ล้านหรือพันล้านก็ได้ไม่ติดเลยแต่ว่าเท่านี้10 ล้านมันก็เหมือนเป็นแบบเป็นกำลังใจเป็นของขวัญให้พวกเราเราเอ้ย มีคนรู้จักเราเยอะขึ้นแล้วนะมีคนแบบ มาติดตามพวกเราเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเวลาออกงานเดี๋ยวนี้ก็คนเริ่มแบบเฮ้ยเริ่มเหมือนเริ่มมามุงเยอะขึ้นแล้วผมก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามพวกเราไปเรื่อยๆเพราะว่าปีหน้ามีอะไรเซอร์ไพรส์อีกแน่เยอะมากแน่นอนแน่นๆเลยครับ
แล้วแบบมีติดทำแบบนี้แล้วว่าจะมีอะไรให้แฟนได้เห็นไหมว่า
เก่งมาก
แบบมีพิเศษให้แฟนได้เห็นรับดูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆก็มีคุยกันไว้ครับแต่ว่าน่าจะเป็นปีหน้าครับผมจะเป็นของขวัญให้ PERSES ทุกคนครับ
ใช่เพราะปีนี้ตารางแน่นเอียด
<laughs>
ว่าปีนี้มีทอง
แต่ว่าคิดกันไว้แล้วครับผม
แต่ว่าปีหน้าทองได้อีกนะครับผม
ทองได้
ไปได้อีกครับ
เป็นทองแท้
<laughs> 24K
ทอง 100% ครับผมใช่
มันช่างเลยไหม
ได้ครับได้ก็ดีครับ
อยากได้ ได้ก็ดีเลยครับ
ครับผม
เห็นว่าจะมีปล่อยแบบ merchandise ด้วยใช่ไหมคะแบบว่าจะเป็นยัง
อ๋อใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างอัปเดตหน่อย
ไงบ้าง
อืมก็
การ์ดอะไรนะฮะ
อันที่เป็น
ที่เป็นการ์ดเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่เป็นการ์ดฟังเพลง
บอดี้การ์ดจริงๆ
อันนี้ไม่รู้เรื่องเลย
เหมือน
ใช่ของเราหรือเปล่า
ที่ทีมงานก็บอกว่าจริงๆอยากจะมีเตรียมแบบทำแบบทุกซิงเกิลเลยครับผมใช่ก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ฝากของบริการของพวกเราด้วยครับ
อืมใช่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 
มันมีแบบว่าไว้ได้ไหมว่าต้องพิเศษยังไงที่แฟนๆต้องบอกว่าได้รับไปเมื่อมาซื้อ
ผม
merchandise ของเรา
จริงๆในนั้นก็จะมีของแบบ
จะมีเป็น photocard
มีการ
ใช่มี photocard อยู่
photocard
ของเราด้วยครับแล้ว
ที่แบบว่า
ก็คือจะได้แบบ10รูปเลยแล้วก็มีสุ่มอีก5
ก็
member ต้องไปดูว่าจะได้ใครครับผม
ใช่
แต่ราคาจับต้องได้ง่ายมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่นะ200 กว่าบาทนะ200 200 200ประมาณ200
290
กว่าบาท
290
290 บาทเองอ่ะ
ก็ขายดีมาก
โอ้
ครับผม
เหมือนจะห้อยกระเป๋าได้ด้วยปะ
ราคา
ให้กระเป๋าได้ด้วยพกไปได้ทุกที่
ใช่คือช่วงนี้เขากำลังแบบ in trend นะครับ ก็คือมี
อ๋อ
PERSES ไปห้อยที่กระเป๋าเลยคือแบบแทนพระได้เลยนะครับ
portable นะ ใช่ ให้คอ
เป็นบริการ
ไม่จริง
ไม่พอโอเค
มี PERSES อุ่นใจแน่นอน
ใช่ครับ
อุ่นใจแน่นอนครับ
มีแบบจะแบบว่ามีแบบสุ่มแบบจะได้เป็น fansign แบบ meet and greet กับ PERSES ได้ไหม
อันนี้อาจ
เรามี
โอ้โห
จะต้อง
plan ไว้ไหม
อันนี้อาจจะต้อง
อาจจะต้องถามเบื้องบนครับ
ครับผม
ทุกวันนี้ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับตอนนี้ครับเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างเราก็ก้มหน้าก้มตาทำงานอยู่ครับผมใช่
ครับผม
ครับผม
ครับ
ปีหน้าได้เห็นคอนเสิร์ตใหญ่
โอ้
จริงๆ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ที่รู้อย่างเดียวเลยคือพรุ่งนี้นัดกี่โมงนะงานต่อไปอะไรเงี้ยก็เลย่
ใช
ยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่
อ้อน แฟนอ้อนผู้ใหญ่
แล้วต้องบทได้ไหม
ครับก็
อ่ะ
ถ้าสมมติว่าแบบแฟนๆทุกคนน่าจะอยากเห็นพวกเรามีคอนเสิร์ตแหละเนาะจริงๆพวกเราเองก็อยากมีคอนเสิร์ตเหมือนกัน แต่ว่าผมว่าเราน่าจะมีเพลงเยอะกว่านี้อีกสักนิดนึง เราจะได้เล่นเพลงเราไปได้แบบตลอดทั้งคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่รับหัวไหล่ตูดอะไรเงี้ยก็อาจจะมีมาบ้าง
ใช
แต่ว่าก็รอให้แบบเพลงเรามันเยอะๆกว่านี้ จะได้แบบอิ่มหนำสำราญจะได้เป็นคอนเสิร์ตของ
อืม
PERSES จริงๆก็ฝากทุกคนแบบว่ารอแล้วก็
ใช่ถูกต้องครับ
support พวกเราแล้วก็ครอบครัวเราเนี่ยก็ค่อยๆแบบเติบโตกันขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้สักวันนึงก็จะได้ไปเจอกันที่คอนเสิร์ตแน่นอนครับ
อืม ครับผม
ขออัปเดตอาการ ป่วยเจ็บของพี่
ที่แบบ
เออเป็นไงบ้างอ่ะ
ไผ่
ก็จริง
ขอกลับก่อน
อ๋อ
ของไปก่อน เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับ ก็ตอนนี้ก็ ที่ขาหายแล้วครับผมแบบว่าหาย100%แล้วครับแล้วก็ที่หัวก็จริงๆก็หายแล้วครับ
ที่หัวไหล่อะไร
รู้สึกเหมือนมันเป็น
<laughs> หัวอะไรอะ มีนิดหน่อยครับผมว่าปกติแบบว่าก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีกังวลมากกว่าเราอาจจะไม่อาการเจ็บอาจจะไม่ได้ออกมาแล้วแต่มีกังวลแค่แบบว่าเออเรายังไม่กล้าไปสุด100%เพราะว่ากลัวอาการมันกลับมาอะไรเงี้ยครับผม ก็หัวดีแล้วครับไหล่ดีแล้วครับเหลือตูดเราเล่นครับไม่มีอะไรครับ
เอ้ยหัวอะไรตัว
ฝั่งของ
เป็นไรครับ
ฮะผมเจ็บอะไรนะ
อ๋อเหรอ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่บาดเจ็บอะไรแล้วใช่ไหม
อ๋อครับไม่
ไม่บาดเจ็บครับไม่บาดเจ็บ
แข็งแรงดีให้ทุกคนรักษาสุขภาพนิดนึงนะคะแฟนๆก็
ใช่
ครับผม
เป็นห่วงมา
โอ้สาธุครับ
ถ้างั้นปีใหม่อวยพรแฟนๆนิดนึงค่ะฝากความคิดถึงแฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับผมก็สำหรับปีใหม่นี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากๆไม่เจ็บหัวไม่เจ็บขาอะไรนะครับผมแล้วก็
รู้จักหรือเปล่า
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆครับผมอยากทำอะไรก็ลุยเต็มที่เลยครับผม
ครับผม Happy New Year ครับ
พี่ลีครับ
ฝากผลงาน ตั้งแต่ปีนี้ไปถึงปีหน้าปีนู้นเลย
ครับผมก็ช่วงปลายปีนี้พวกเราก็จะมีเพลงหนึ่งให้ทุกคนได้มาฟังกันนะครับผมเพลงอย่าฝืนจะปล่อยวันที่ 9 นี้นะครับผมเวลา 4 ทุ่ม 28 แล้วก็สำหรับปีหน้าเนี่ยก็จะมีเพลงให้ทุกคนได้มาติดตามแบบเรื่อยๆแน่นอนครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบ